สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา recap งานการ์ดที่ผมได้ไปแข่งทั้ง 2 วันเลยทั้งวันที่ 10 และ 11 ฮะ ที่อยุธยาแล้วก็ที่จรัญตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง deck ที่ผมเอาไปใช้ในการแข่งว่าเป็น deck อะไรมีอะไรบ้างนะฮะ กว่าจะมีเวลามานั่งอัดคลิปนี้ก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ผมได้มีโอกาสไปแข่งงาน UltraBallLeague ที่อยุธยานะครับ สถานที่แข่งคือโรงเรียนจิรศาสตร์วิทยานะครับ ตอนเดินเข้าไปก็งงเหมือนกันว่าไปที่ไหนเดินไปยังไงเราไม่เคยไปแข่งที่นั่นเนาะ อันนี้คือบรรยากาศต่างๆ เดินเข้าไปแล้วก็มีของ Nintendo ที่มา แล้วก็โต๊ะแข่งต่างๆ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆที่เขามาแข่งการ์ด แล้วก็วันนั้นคนเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่ากับวันอาทิตย์นะ แต่ไปที่อยุธยาเนี่ยผมไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากมาย เพราะว่าเหมือนโฟกัสกับการแข่งนะตรงนั้น ว่าแบบเราจะทำได้ขนาดไหน ซึ่งผมก็มีเวลาแค่ถึงบ่ายเท่านั้น ก็ไม่ได้เข้ารอบลึกอะไร ก็แข่งได้ promo ก็กลับแล้ววันนั้น เพราะว่ามันตรงกับวันเด็ก ก็เลยแบบขอไปเที่ยวหน่อยละกันนะ อะไรเงี้ย แต่ก็ชนะ 3-0 นะ ชนะ 3-0 ต่อไปจะเป็นเปิดเผยหน้าผู้ที่ผมไปแข่งด้วย ก็ขออนุญาตตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรืออะไร แต่แค่แบบอยากจะบอกว่าพี่ๆทุกคนน้องๆที่เจอเก่งมาก ก็เลยอยากแบบนำเสนอ อยากให้ทุกคนได้เห็น ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต คนแรกที่เจอก็คือเป็นน้องคนนี้ ผมจำเด็กไม่ค่อยได้ว่าน้องเขาเล่นอะไร รู้สึกว่าผมเกือบจะเอาตัวไม่รอดอะ เพราะว่าน้องเก่งมาก ก็ผ่านมาได้ด้วยดี แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีด้วยการชนะแบบโค้งสุดท้ายพอดี แล้วก็ถามน้องว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นที่แบบเหมือนจะชนะแล้วหรืออะไรเงี้ย แต่น้องบอกว่าน้องรันออเดอร์ผิด มันเป็นความผิดพลาดของน้อง น้องบอกนะ รู้สึกโชคดี <laughs> เกือบตายเหมือนกัน แต่ก็ชนะมาได้ แล้วก็พี่คนนี้อีกคนหนึ่ง จำได้ว่าพี่เขาเล่นโดราเพาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมนั่งเครียดมาก นี่คือรูปผมกำลังนั่งแบบคิดเลย เอาไงดี ไม่รอดแล้ว <laughs> ไม่น่าจะรอด แต่ไม่รู้ว่าด้วยเพราะอะไร ก็ทำให้รอดกลับมาได้อีกแล้ว <laughs> โค้งสุดท้ายก็เกือบเหมือนกันครับ เกือบเหมือนกัน แล้วก็พี่คนที่3คนนี้จำว่าเล่นโซโลอาร์คของเอ็นหรือเปล่า สักอย่างเนี่ยแหละครับ มือพี่เขาบอกว่าไอใบนี้ไม่ขึ้น เนี่ยไอใบเนี้ยไม่ขึ้น เพราะว่ามันติดไพ่แล้วพี่เขาก็หยิบไม่ได้ แต่ทั้ง3เกมที่ผมแข่งเมื่อวันเสาร์อ่ะ มันทำให้ผมเห็นเลยว่าแบบโห เราไม่ได้เก่งอะไรนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรารอดมาได้ยังไงวะ รอดมาได้ยังไงวะ คือแบบมีคนเก่งเยอะแยะเลย เราเจอคนเก่งเยอะแยะเลย อายุไม่เกี่ยวเลยอะแบบเก่งมาก เก่งมาก ทั้ง3คนเก่งมากครับ เก่งมากจริงๆ แล้ววันนั้นผมก็ได้สิ้นสุดลงแค่3เกม ขอ drop เพราะว่าไปเที่ยววันเด็กที่ <chuckles> อยุธยา ก็วันแรกก็ประมาณนี้ครับวันแรก ส่วนวันที่2เนี่ยอาจจะเก็บ footage มาเยอะหน่อย แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้น วันอาทิตย์ไปที่โรงแรมอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว ไปถึงปุ๊บแล้วก็เดินเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็เห็นแบบโอ้โฮเนี่ยเป็นห้องประชุมเป็นอะไรต่างๆนานาที่แบบ ใหญ่มากจัดยิ่งใหญ่เลยอะ ใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้โฮนั่งกันแบบดุเดือดเลย บอกเลยนะ ลงทะเบียนเสร็จผมก็เดินออกมาก็มี Nintendo เหมือนเดิมให้คนมาลองเล่นเกม Pokemon CA แล้วก็มีร้านต่างๆ ที่มาขายการ์ด นี่ ขายการ์ดขาย sleeve นี่เป็น Hapter Deck อันนี้ครับ ร้านนี้มี Pre-order ของชุด Mega Dream แล้วก็มีขายเป็นซิงเกิลต่างๆนานามีให้จุ่ม50 บาท200อะไรเงี้ยก็จะได้แบบเป็นการ์ดซิงเกิลต่างๆผมก็ไปยืนดูว่า <chuckles> มีอะไรน่าสนใจบ้างก็เกือบโดนหลายใบแล้วมันสวยจริงๆนะ ไอ้ฟอยล์ทั้ง art สวยๆอะไรเงี้ยเนี่ยมี3เกลอ สวยมากสวยจริงๆ เนี่ย โอ้โฮ ดูดิมีลิซาดอน โคตรจะหายาก มีแก๊งบุยมี25ปีเนี่ย สวยมากบางใบนี่ผมไม่เคยเห็นของจริงเลยนะบางใบอะ มันสวยแบบสวยจริงๆ ไม่รู้จะใช้คำไหนแล้ว ดูสิ โปรโมต่างๆเนี่ยคอยคิงเนี่ยใบนี้ผมเพิ่งเคยเห็นของจริงนะ สวยจริงๆหลังจากนั้นผมก็เข้ามานั่งรอข้างในกับพี่ๆที่เล่นการ์ดด้วยกันก็มีคนมานั่งเล่นนั่งรอ ก็มาเล่นกับพี่ที่เล่นการ์ดด้วยกันก็มาลองสักหน่อยสักรอบนึงลอง deck สักหน่อย พี่จ๊อบครับนี่เช้าๆก็แบบจะเบลอๆหน่อยนะ เล่นประมาณสักรอบ2รอบรอบเดียวด้วยมั้งวันนั้นก็ รู้สึกว่าเก็บความมึนหัวไว้ตอนแข่งดีกว่าแล้วก็นี่พี่บุ๊กก็มาแล้วพี่ๆหลายๆคนก็เริ่มมาแล้วแล้วก็ มานั่งคุยกันมานั่งแบบแชร์กันเรื่องต่างๆนานาแล้วต่อไปเราก็ ไปแข่งผมก็นั่งโต๊ะบนเลยโต๊ะ4เลยแล้วก็เจอพี่คนนี้ ผมรู้สึกว่าพี่คนเนี้ย เมื่อวานก่อนที่ไปอยุธยาแกนี่เข้ารอบ top 4หรือเป็น 1-2 อะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้คือเล่นจบก็ ชนหมัดกันหน่อย มือพี่เขาก็แย่เหมือนกันพี่เขาบอกว่ามือพี่เขาแย่เลยครับ แต่ว่าเราก็พอไปได้ก็ต้องเก็บให้ไวที่สุด ก็พี่เก่งมากครับ พี่เก่งมาก พี่เก่งมากจริงๆ respect เลยแหละ respect เลย เก่งมากครับ ส่วนรอบต่อไปก็คือเจอน้องคนนี้ นี่ชนหมัดก่อน ซึ่งน้องคนเนี้ยเขาก็ run order ผิดช่วงท้ายนะ ผมก็เกือบแย่เลย แต่ว่าตอนสุดท้ายจำได้ว่าจั่วได้คำสั่งบอส ดึงขึ้นมาลางๆประมาณนี้แหละฮะ แล้วก็โจมตี ก็น้องเขาบอกว่า run order ผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ น้องเก่งมากครับ ดูหน้าผม ชนหมัด หลังจากแข่งจบแล้ว เกือบตายครับ เกือบตาย เกือบตาย หลังจากนั้นผมก็ออกมาเดินข้างนอกหน่อย คนเยอะมาก แบบมากๆ มากกว่าตอนเช้าที่ผมออกไปเดิน คือไม่มีที่นั่งแหละ พอรอบ3ปุ๊บ ผมเริ่มรู้สึกว่า มันเริ่มคิดเยอะอะ ก่อนแข่งรอบ3ก็แบบ รู้สึกมึนหัวมากๆ หิวข้าวด้วย เพราะไม่ได้กินอะไรเลยตอนเช้า พอรอบ3ก็มาเจอพี่คนนี้ นี่ครับ ชนหมัด แล้วเขาก็แจก2ซอง แล้วก็โปรโม1ใบนะครับ นี่เราได้โปรโมมาสวยมาก ของจริงสวยมาก สวยสวยสวย แล้วก็เหลือบไปเห็นซูโบมีตุ๊กตา โคตรน่ารัก พี่เขาบอกว่ามันเป็นเครื่องราง มันเป็นเครื่องรางสำหรับตัวพี่เขาเองนะ มันเป็นเครื่องรางอะไรเงี้ย แบบ โอ้โห โคตรน่ารักเลยเนี่ย ผมว่าผมต้องไปหาสักตัวที่แบบมาตั้งสักหน่อยแหละ เขาเรียกอะไร สายมูเหรอ สายมู สายมู แบบมาตั้งสักหน่อยแหละ นี่ครับ จบแล้ว สุดท้ายผมแตก พี่เขาโคตรเก่งเลยอะ บอกเลยนะ เขาเล่นโดราเพาโคตรเก่งเลย เนี่ย โดราเพา แล้วใช้ใบโคตรสวย เก่งมาก คือตอนสุดท้ายผมเห็นใช่ไหม ไปดูตอนที่เพจต่างๆเขาลงแล้วอะ ที่เพจที่งานจัดเขาลงรูปอะไรเงี้ย พี่เขาได้ที่2อะ แบบ โอ้ เก่งมาก เก่งมาก คือทุกคนที่เจอ 6 คนที่เจอทั้ง2วันน่ะ ทุกคนเก่งมากๆเลยนะ เอาจริงๆทุกคนเก่งมากๆนะครับ ผม respect เลย เก่งมากๆ เก่งมากๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องดีด้วยนะที่ผมได้เจอ เพราะว่ามันก็จะได้ฝึกตัวผมเอง แล้วก็ได้เห็นเด็ก ได้เห็นวิธีการเล่นของคนที่เขาเก่งๆ ต่างๆ หลังจากนั้นผมก็ไปขอดรอปกลับบ้านไม่ไหวแล้ว ผมหิวข้าว ผมปวดหัวจริงๆ นี่แหละครับ ทั้ง2วันที่ผมไปมามันก็ประมาณนี้ แล้วก็นี่ครับ ทั้ง2ใบก็อยู่นี่แล้ว ส่วนซองเปิดไปแล้ว <laughs> สวยมาก สวยมาก ต่อไปเรามาพูดถึงตัวเด็กกันดีกว่า นี่คือหน้าตาของเด็กผมที่เอาไปแข่ง ก็คือฟ้าคะนองลูน่าโทนนะครับ แล้วก็มีขนทรายกับการูล่ามาด้วย ใช้เจ้าฟ้าคะนองกับโอกาปองเนี่ยเป็น engine หลักอยู่แล้ว แต่ใช้ลูน่าโทนกับโซล็อกเนี่ยเพื่อมา จั่วเพิ่ม turn หนึ่งก็จะมีการจั่วแล้วก็มี item เล่นมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็มีขนทรายครับ ขนทรายเอามาตอนที่เอามาแรมจี้ฝ่ายตรงข้ามเหลือ4ไพ่หรือน้อยกว่า4เนี่ยเรียกขนทรายออกมาเพื่อเพิ่ม damage อีก1ใบ ส่วนการูล่าก็เอามาใช้ในกรณีที่จังหวะคับขันที่แบบเอามาจั่ว จั่ว2จั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะ เป็น deck ซิ่งๆหน่อย แต่ว่าข้อเสียก็คือจะสู้ deck ตัวเล็กไม่ค่อยได้ เพราะว่าเราไม่มีตัวตีที่แบบตีตัวเล็กอ่ะ ก็ค่อนข้างจะแพ้ตัวเล็ก อย่างเช่นเจอฟูดิน เจอตัวเล็กอะอะไรเงี้ย แพ้ทางสุดๆ แพ้ทางสุดๆเลย แต่ข้อดีคือตี max สุด ผมเคยแบบแรมจี้ตี max สุดคือเกือบ500 400 กว่าๆประมาณนี้ เรื่องการโจมตีมันไม่ต้องห่วงเลยครับ มันไม่ต้องห่วงเลย มันก็ทำได้แน่นอน อ๋อ ข้อเสียอีกอันนึงก็คือช่วงโค้งสุดท้ายเหลือไพ่2ไพ่อะไรเงี้ย โดนรีมือแบบนันจาโมเงี้ยแบบ อ๋อ เกือบแหลกสลาย เผลอๆแหลกสลายไปแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้ มา recap เก็บ moment ต่างๆสำหรับการไปแข่งทั้ง2วัน แล้วก็มาคุยเรื่อง deck นิดๆหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย